เนี่ยเป็น รายการที่ 5 นะ เนื้อเงินขาว องค์พระธาตุพนมทองคำแท้ เหรียญ พระธาตุพนมพุทธศิลป์ฉลองพระธาตุพนมทองคำรุ่นมหาเศรษฐี108นี่คือตัวอย่างจริงๆเนื้อเงินจริงๆแล้วก็องค์พระธาตุพนมทองคำก็องค์จริง ทางโรงหล่อส่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างดู ลองแกะดูเนี่ยเป็นงานพุทธศิลป์เนี่ยเห็นไหมแยกชิ้น นี่น้ำหนักทองเนี่ยทองคำเนี่ยพระธาตุพนมทองคำ เห็นไหมที่เป็นทองคำเนี่ย
จองหนึ่งองค์
นี่เป็นรายการที่ 5 เนื้อเงินขาวองค์พระธาตุพนมทองคำแท้เหรียญ
จองอะไร
พระธาตุพนมพุทธศิลป์ ฉลองพระธาตุพนมทองคำรุ่น
เดี๋ยวต้องทักไปเฟซส่วนตัวเขาหน่อย
มหาเศรษฐี108
จองหนึ่งองค์
นี่เป็นรายการที่ 5 เนื้อเงินขาวองค์พระธาตุพนมทองคำแท้
จองอะไร พระเรือง
ก็จะเป็นถอดชิ้นนะเป็นเนื้อเงิน
ชุดกรรมการ
ขาวจริงๆนะเป็นตัวอย่างเนื้อเงินจริงๆเลยที่
ชุดกรรมการได้ 3องค์ 1,500
กำลังจะได้ ส่วนนี้ก็จะเป็น ฐาน ของพระธาตุพนมที่มีองค์พญานาค ซ้ายขวา นี่ก็เป็น พระธาตุพนม ที่เป็นองค์ทองคำจริงๆนะ ที่ได้ใส่ลงไปในกลางเหรียญ